สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็มาอยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้เราก็ยังเกี่ยวกันอยู่ นี่กี่ทุ่มแล้วประมาณสามทุ่มกว่าครับ เมื่อตอนกลางวันฝนตก ตกอย่างแรงเลยครับ ดีว่า ตกไปถึงบ่ายบ่ายสองพอบ่ายสองแดดออก ก็เลยเริ่มได้เกี่ยวตั้งแต่บ่ายสองมาครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ วันนี้มี พลขับมาช่วยครับวันนี้ พลขับมาช่วย มาช่วยได้สองวันแล้วครับ เคยขับรถใหญ่ แต่ไม่เคยขับยันมา ก็ เหมือนฝึกใหม่ครับ แต่ว่ายังมีประสบการณ์อยู่ก็ยังพอไปได้ก็เลย ลองปล่อยให้จับดู แต่ว่าข้างคันนาก็ยังให้ผมเปิดให้ก่อน แต่ รอบนี้ผมลองให้เปิดเองก็ โอเคครับ โอเค ก็ไปเรื่อยๆครับ คนในหมู่บ้านครับ อยากมีรายได้ผมก็จัดให้ครับ จ้างขับครับวันนี้ วันนี้คนเดียวได้พันหนึ่งแล้วนะ เนี่ยคนขับผมอ่ะ ผมปล่อยเลย ผมเปิดหน้าให้ผมปล่อยเลย เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าติดฝนไม่ตกนะก็ วันหนึ่งก็รถคันนี้ทำได้วันละสามสิบไร่ครับ ข้าวยืนข้าวตั้งผสมกันครับ ถ้า วันนั้นลองดู ยังไม่เคยเจอแบบข้าวยืนแบบ พันเตี้ยแบบว่าเต็มวันครับ มีแต่ข้าวสูงๆ แล้วก็ยืนบ้างล้มบ้างก็เลย ไม่แน่ใจว่าวันหนึ่งจะทำได้กี่ ไร่ ถ้าเกิดเป็นข้าวพันเตี้ยนะ แต่ว่าผมเจอข้าวก็เกี่ยวข้าวก็สูงๆต่ำๆล้มบ้างอะไรบ้างผมก็ เกี่ยวไปถึงสามทุ่มครับ ผมก็ได้ คันนี้ได้อยู่ประมาณ สามสิบไร่ครับ ยันมาเรา พอหลังจากสามทุ่มไปแล้วคือต้องจอดครับ หมอกลงเยอะ ส่วนมากข้าวมันจะล้ม นี่เนี่ยสปอตไลท์ผมติดไว้สว่างจ้าเลยครับ ก็เหลือไปเยอะครับเหลืออีกล็อกหนึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณห้าไร่ครับ ข้าวบางๆก็เลยลง ตอนนี้หมอกก็เริ่มลงแล้วครับ แต่ว่าก็ยังพอเกี่ยวได้อยู่ ก็คนละขับมาแล้วก็น่าจะมีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับทีนี้ ทุกปีผมก็ขับเองตลอดครับน้องไปกับน้องชายสองคนคือไม่ค่อย จ้างคนขับ ส่วนมาก แถวนี้ คนขับหายากครับ ไม่ใช่ว่าหาแบบนี้นะหายากที่จะอยู่กับรถ <laughs> เนี่ยสว่างไหมเพื่อนๆสปอร์ตรีไลท์ แปดสิบเซนนะครับผมสั่งมา สว่างจ้า สว่างตาแตก เอ้ ไงเพื่อนสว่างไหม โอ้โห หลอดนี้ใช้งานได้ครับโอ้โหแบบสว่างเลยครับ แต่ว่า ข้างๆผมก็ต่อมาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ต่อสายไฟไป เอ คือน้ำหมอกลงแล้วนะแต่ว่าเราก็ เกี่ยวไปช้าๆครับไปเร็วไม่ค่อยได้ เดี๋ยวยังดีหน่อยที่เป็นข้าวตั้ง เอ ข้าวบางๆครับเพื่อนนาลอกใหม่ เอ เอ ส่วนมากเกี่ยวคืนจะ ติดตูดครับติดตูด สงสัยต้องสั่งตูดซิ่งมาละ อ่าก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอ้โห สว่างจริงๆ ก็ ช่วงนี้ก็ งานแน่นครับช่วงนี้งานแน่นมาสามวันแล้ว เก็บไม่ทันครับรถก็เข้ามาเยอะแล้ว ก็จะเก็บตรงที่ว่าที่ตัวเองไถไว้ครับ เป็นงานไถของตัวเองแล้วก็มาเก็บให้เขาครับ คือเอาพร้อมทุกอย่างครับงาน งานไถ งานเกี่ยว เนี่ยถ้าผมถ้าคุณเอาผมนะ รับจบครับรับจบครับไม่ทิ้งแน่นอน เกี่ยวยากเกี่ยวง่ายเกี่ยวให้หมดครับ แต่ลูกค้าผมก็ต้องมาก่อนนะครับ ถ้าใคร ไม่ได้ให้ผมพูดง่ายคือไม่ได้ ไถกับผมก็จะรอคิวไปก่อน อันนี้ติดได้นะ ลูกค้าผมนี่ติดยันปีใหม่เลย เงินไล่เงินนาออกครับ ถึงจะเก็บ ก็เกี่ยวแถวบ้านครับไม่ได้เกี่ยวแบบเออออกต่างหมู่บ้านหรือออกต่างหมู่บ้านก็ประมาณสองหมู่บ้านครับก็ลูกค้าประจำครับ เกี่ยวกันมาห้าปีแล้วครับ ไม่มีก็มาบอกเราก็ไม่เป็นไรครับ มีค่อยให้ บางเจ้าติดเป็นปีครับ มาเลย ถ้าข้าวหนาก็จะไปไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ครับอันนี้ข้าวบาง เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูนี่ดูน้ำหมอกดูน้ำหมอกเพื่อน นี่ สวยไหมสวยไหม ครับเพื่อนนี่ อ่า ก็โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวลงคลิปให้ดูบ่อยๆเพราะพลขับมาแล้ว คลิปนี้ก็สวัสดีครับ